ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ปัญหาที่บ้านเสียหายทางฮวงจุ้ย จะส่งผลชนิดที่หากยังคงฝืนอยู่ต่อไป จะยากมากที่จะรุ่งเรือง หรือบางรายอาจต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตเสียไปอย่างสูญเปล่า
ไอ้ที่ชีวิตเขาเปลี่ยนได้คนอื่นเนี่ยที่เขาทำฮวงจุ้ยกับอาจารย์แล้วเขาเปลี่ยนได้เพราะว่า มันจะต้องมีองค์ประกอบ ที่ถูกต้องแล้วทำได้แล้วเขาทำ มันถึงจะปรับเปลี่ยน แต่ที่เนี่ย โดยรูปแบบการก่อสร้างการต่อเติมมันผิดแม้กระทั่งเนี่ยครัวเนี่ยไม่ได้เป็นห้องครัว ไม่ได้เป็นห้องครัวโดยเฉพาะพอเข้ามาเนี่ยจากประตูหน้าเนี่ยถ้าคุณทำกับข้าวอยู่กลิ่นออกแล้ว
ค่ะ
อันนี้ใช้ไม่ได้ แล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยคุณนั่งกินข้าวตรงเนี้ยเท่ากับกินในครัวบันไดเนี่ยก็ขึ้นจากในครัว ในที่สุดแล้วเนี่ย ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าผลมันจะแสดงออกให้เห็นชัดเจน คุณจะอยู่ในสภาพแค่พอทนผ่านพอทนได้ ประคับประคองไปแต่ว่ามันจะไม่โอเคแล้ว
คือจริงๆหนูตั้งใจว่าจะทำโต๊ะกลมทานข้าวอยู่ตรงเนี้ย ตรงกลาง
ก็
ก็ ไม่
มัน
แล้วก็ทำประตูปิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ช่วยอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไร อือฮึ
ไม่ได้ช่วยอะไร
ผ่อนหนักเป็นเบาไหมคะ
ไม่ผ่อน ไม่ผ่อน
หนัก
ไม่ผ่อนหนักเป็นเบาการแก้ไขไม่ผ่อน คือนี้คือตอนนี้อาจารย์กำลังตรวจโรคให้คุณอยู่ไง
แล้วเฮียเขาเป็นป่วยแบบรอบสองละสองรอบ ก็หนักไหมหนักมากหนัก ที่ว่ามันไม่คืบหน้าช่วง6
จะ
ปีหลังที่ย้ายมาเนี่ยช่วงนั้นเขาป่วยมา
ใช่ไง
คือป่วยแบบทำงานไม่ได้แต่ว่าเดินได้นะคะเดินอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาสภาพจิตใจเขาแบบ
ยัง เวลาไงก็เนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าต่อจากนี้ไปไง
ต่อจากนี้ไป
ต่อจากนี้ไปไงไอ้ที่ผ่านมาเพราะว่าอาจารย์ก็บอกแล้วว่ามันยัง คือ curve อ่ะมันขึ้นไป peak ใช่ไหมแล้วมันก็ลงมาอย่างนี้ตอนนี้มันกำลังอยู่ในระยะลงเมื่อไหร่ลงจนกระทั่งถึงจุดที่มันรับไม่ได้มันก็จะแสดงออกเต็มที่ แบบประเภทแบบไม่รู้ตัว สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่คาดคิด
ค่ะ
จริงๆอาจารย์ไม่อยากวิเคราะห์แบบนี้ให้ฟังแต่ถ้าเหมือนไม่พูดให้ฟังก็จะไม่เข้าใจ
ใช่
ไม่ใช่มาถึงบอกเอ้ยดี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 เอาอันนี้ใส่นู่นอันนี้ใส่นี่มันไม่ใช่มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้อันนั้นมันโม้ คือของจริงเนี่ยมันจะต้องทำความเข้าใจด้วยแล้วจะต้องรู้ว่าอ๋อที่ผ่านมาตัวเอง ยังไง
ใช่
ต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยควรจะเข้าใจภาพรวมเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์ ถึงมีลูกศิษย์เยอะไง
ใช่
คือเขาไม่ได้มาแค่เพียงให้อาจารย์ชี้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 แล้วจบเป็นอันว่าจบคือเขาจะต้องที่เป็นลูกศิษย์เพราะว่าเขาจะต้องตามเรียนเพื่อดูแลตัวเอง
ค่ะใช่
ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าอันนี้มันสำคัญอุปกรณ์ถ้าไม่เมนเทนมันก็ไม่ได้ไง
ใช่
มันฉะนั้นมันต้องดูแลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะมารออาจารย์บางทีมันไม่ทันไง
ค่ะ
แล้วบางทีมันก็หนักเกินกว่าที่แบบ เราจะปรับแก้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือพื้นฐานทั้งหมดของบ้านหลังเนี้ยทีนี้อยู่ที่คุณจะเอายังไง
เออ
ยังอยากจะได้5ข้อที่คุณขอมานี่ไหม
ห้าข้อ
กับ ต้นทุนแบบเนี้ย
เออคือหนูไม่สามารถที่จะแต่ถ้าถามในเหตุผล
ใช่ก็ได้นะคุณอธิบายมาอาจารย์
ที่อาจารย์พูดอ่ะหนูก็อยากจะย้ายเลยแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ
จะได้ดู
ทำได้ณบัดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย ด้วยสภาพครอบครัวต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
แล้วที่หนูก็ยังไม่รู้ว่าจะที่ไหนดีก็ต้องหา แล้วก็ ถ้าถามว่าหนูไม่รู้ว่าทำไมหนูร้อนใจหนูต้องหาอาจารย์หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแบบเหมือนกับ มันกังวลใจนะคะ
คือคุณเป็นคนถ้าเทียบกันเนี่ยคุณเป็นคนดวงดีกว่าสามี
อ่าฮะ อืม
ในความที่คุณดวงดีกว่านี่แต่บังเอิญคุณไม่ได้เป็นเฮดไง
อืมใช่หนูจะเป็นเวลาทำงานหนูจะเริ่มนิดหน่อยถ้าเขาเห็นด้วยเขาก็จะได้ต่อ จะไปดี
จริงๆถ้าคุณเป็นเฮดเนี่ยมันจะดีกว่านี้
เออ
<laughs> แต่มันไม่ได้
แต่หนูลงมือทำไม่เก่งแต่ว่าเขาทำเก่งแต่ว่าตามไม่เรื่อยๆใช่ใช่ใช่
ก็นี่แหละอธิบายให้คุณฟังไงว่ามัน
ใช่ใช่
เป็นอย่างนี้
ที่ทำงานเฮียเขาก็พอมีที่แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าที่ดีไม่ดีต้องไปที่ไหน
ไม่ได้
ไม่ได้
ที่ทำงานกับที่บ้านอยู่ด้วยกันไม่ได้หรือไม่ก็ต้องแยกรั้ว
บ้านอยู่กับโรงงานไม่ได้
แยกรั้วกันเลย
แยกรั้ว
แยกรั้ว
ก็ไม่เรายังไม่รู้ไงเดี๋ยวไปอยู่ที่นิคมซวยอีก
คือบ้านอะต้องไม่ไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพวกโรงงานอุตสาหกรรม่ต่างๆต้องแยกโซนไปนะ
บ้านพัก ใช แยกโซนไป บ้านต้องมีความสงบกว่าแต่ว่าพื้นที่ทำงานต้องมีความพลุกพล่านนิดนึง
อ๋อ
อ๋อบ้านไม่ควรอยู่กับโรงงานเหรอ
ไม่
ไม่กลัว
ใช่ครับ
ควรอยู่กับ
ดวงชะตาโดยปกติของคนมันมีขึ้นมีลง
เดี๋ยว
อืม
ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 15-20 ปี
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวหนุน
ค่ะ
อย่างเช่นไม่มีลูกเต้าญาติพี่น้อง ที่โอเค ที่เข้ามาช่วยดวงชะตาเข้ามาหนุนหรือบ้านที่ดีเข้ามาหนุนมันจะอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
มันไม่ยาวตลอด ไอ้ที่เราเห็นประสบความสำเร็จเนี่ย ส่วนใหญ่นะเบื้องหลังเนี่ยเขามีวิชา มีคนช่วย
ค่ะ
หรือไม่ก็ฟลุก มันต้องตามเรียนนะถึงจะเห็นเพราะว่าตัวอย่างอาจารย์
ต้องตามเรียน
เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งคุยกันเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นที่อาจารย์พูด
โอเค
แค่นั้น
ค่ะ
ส่วนตัวเจ้าบ้านไม่เห็นแต่ว่าเรื่องราวสตอรี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือดีมันก็ดี แต่กว่าจะบางคนนี่กว่าจะดีได้นี่ต้องเจ็บหลายทีกว่าจะเชื่อแบบเต็ม เต็มเต็ม
ค่ะ
มันต้องเจ็บหลายทีเพราะมันก็อาจารย์บอกนี่ไว้นะอ่ะมันก็เป็นบอกนั่นไว้นะเป็น ยังดีว่าเชื่ออีตอนที่ยังขยับตัวได้บางคนนี่รอจนกระทั่งแบบเหมือนป่วยหนักแล้วอ่ะ มันก็ ทำไม่ทัน
ค่ะ
ถึงขั้นปั๊มแล้วปั๊มไม่ทันเยอะมันนั่นก็มีเยอะ ประเภทดื้อ
อาจารย์แล้วบ้านนี้ถ้ามีอะไรขยับอะไรนิดๆหน่อยๆได้ไหมคะ
ขยับนิดหน่อยไม่ได้เลยครับ มีแต่ขยับออกเท่านั้นนะ
ขยับออกหมายถึงว่า
เขาละเมิดร้อง
ไม่ใช่ไม่อย่างไม่งั้นเดี๋ยวไม่เข้าใจไงบอกขยับนิดหน่อยคือความรุนแรงมันแค่ไหน
เข้าใจ
ขยับไม่อยู่เลยอ่ะ
ต้องไม่อยู่เลยครับ ขยับนิดนิดหน่อยหรือขยับมาก
มัน ไม่เปลี่ยนแปลง
ต่อให้ทุบทิ้งสร้างใหม่ก็ไม่ได้
พื้นที่
บ้านเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้มันต้องอยู่ลึก
อยู่แนวลึก
ลึกมากกว่าแนวกว้าง
อยู่แนวลึก
แล้วอยู่คับจนกระทั่งข้างๆนี่แทบเดินไม่ได้ไม่ได้
เดินไม่ได้
แนวเหนือใต้สั้นกว่าตะวันออกตะวันตก
หน้าบ้านไม่มีพื้นที่ก็ไม่ได้
ครัวอยู่ในบ้านก็ไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้เจ้าบ้านชายนอนห้องเดียวกับที่เดินเข้าไปที่ห้องพระเหรอคะ
ไม่
นั่นด้านหลังนี้ครับด้านล่าง
นั่นลูกเขา
เขาต่อเติมใหม่ให้
ครับ
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวตรงนี้เป็นเสียทรัพย์มรณะ
เขานั่นแหละก็อันนั้นเป็นรายละเอียดลงไปแล้วก็โดยภาพรวมเพราะถ้าอธิบายก็จะไม่เข้าใจก็คือเขานอนเละไปหมดเลยมีผู้หญิงนอนโอเค
นอนถูกคนเดียว
ฮะหนูเหรอ
เจ้าบ้านชายนอนตรงนี้ไม่ได้นอนแล้วเขายิ่งป่วย
จริง
คือเขาอะนะถ้าเผื่อไม่มีภรรยาอยู่นะ บ้านนี้เขาอยู่ไม่ได้เลยเด็ดขาด
ดวงคุณค้ำเขาอยู่ไงคือหมายเลขปีเกิดของคุณน่ะมันเสริมกันถึงแม้ว่าหนูกับม้าจะไม่ได้เสริมหนูกับม้าชงแต่ว่าหมายเลขประจำปีอ่ะ
คนเดียวมันได้ 789
ที่มัน8 กับ 5
8ไงกับ7
ๆถ้าหนูเอาให้เขาขึ้นมานอนข้างบน
519
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้างบนมันไม่มีพลังมันขึ้นไม่ถึงหรอก
เขาขึ้นไม่ถึง
มันยูเทิร์นพลังมันเข้ามาแล้วมันยูเทิร์นไม่ได้
พลังมันไม่ย้อน
ไม่แน่ใจ
เนี่ยมันกลับหลังไม่ได้พลัง
อ๋อ
มันย้อนไหลย้อน
มันเข้ามาอย่างนี้
คุณอย่าไปหนักใจคุณรับรู้ปัญหาแล้วปัญหาคือสิ่ง
ใช่ใช่
ใช่
ที่เรารู้แล้วเราจะได้แก้
จะได้มีวิธีแก้ไง
ใช่หนูหาวิธีแก้ไม่ออกเพราะว่าหนูก็รู้ว่างานเขาเยอะ
ไม่ คุณอย่าว่าคุณหาแก้ไม่ออกเลยอาจารย์ยังแก้ไม่ออก
ไม่ใช่ แก้ในที่นี้แก้
นี่ไงก็คือที่อาจารย์เช็คดวงชะตาไง
อ่าฮะ
อาจารย์ต้องเช็คก่อนไงเพราะจะต้องรู้พื้นฐานเพราะเวลาฮวงจุ้ยทำแล้วมันอยู่กับคุณไม่ได้อยู่กับอาจารย์
ใช่ อ๋อคุณค่ะแต่หนูก็
ฮวงจุ้ยของแต่ละบ้านแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว
อือฮึ ก็
เราสมมุตินะเราเจอกันเมื่อ20 ปีที่แล้วเรามาเจอณปัจจุบันเนี่ยฮวงจุ้ยก็ไม่เหมือนกัน
นี่เป็นดวงหนูใช่ไหมคะ
คุณต้องดูอย่างนี้
ดวงหนูเป็นอย่างนี้เหรอ
คือคุณฟังจากคนอื่นบอกเฮ้ยอาจารย์โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่เนี่ยอาจารย์มาเนี่ย เห็นไหมอาจารย์เดินสำรวจอาจารย์มองดูทิศทางลมดูอะไรต่างๆเสร็จแล้วอาจารย์ก็เนี่ยดูดวงคุณ ต้นทุนเขาเรียกต้นทุนดวงชะตาในทางฮวงจุ้ยพอดูแล้วอาจารย์ก็จะเริ่มอธิบายว่าปัญหามันคืออะไรยังไงเพราะว่าคุณมี list คำขออยู่แล้วไง อาจารย์ต้องบอกต้นทุนก่อนว่ามันทำได้ยากหรือง่าย คุณก็ต้องดูตรงนี้ด้วยว่าสิ่งที่อาจารย์อธิบายให้คุณฟังเนี่ยคุณอยู่กับมัน
อือฮึ ค่ะ
มันใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันใช่ ต่อไปมันก็ใช่ ก็เดี๋ยวคุณคิดกันก่อนแล้วกันว่าจะเอายังไง ทีนี้อาจารย์สอนทีมงาน เราเจอมาเยอะแล้วเนี่ย78เป็นแต่เพียงว่าอันนี้เป็น78ม้า78หนู เพราะฉะนั้นเงื่อนไขมัน ถ้าไม่สุด มันก็ยัง อยู่ในติดติดขัดขัดถึงจะเดินหน้าแต่ว่ามันจะช้า เพราะมัน919ถอยหลังคืบ9เห็นไหมมันไม่ได้เป็นตัวที่ส่งเสริม และโดยเฉพาะอย่างที่เมื่อวานก็บอกว่าม้าเจ็ด ม้าเจ็ดเป็นม้าที่ไม่รุ่งเรืองสู้ม้าหนึ่งม้าสี่ไม่ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ย ม้ามันมี258ถูกปะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ก็ผู้หญิงไง ผู้หญิงไม่รุ่งเรือง
ม้าผู้หญิง
ม้าผู้หญิง 258ไม่รุ่งเรือง
ผู้หญิง
เพราะว่าเป็นตะวันตก แต่ม้าแปดรุ่งเรืองนะ
อันนั้นโดยยุค แต่ว่าโดยภาพรวม โดยเวลา
919ผู้หญิง258มันเป็นตะวันตก
มันมีเหตุผลหลายอย่างไง นี่เฉพาะแค่ต้นทุนไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นลูกศิษย์ที่ติดตาม ตัวเนี้ย อันนี้เฉพาะเขานะคู่นะ7ไปแพ้หยาง ชีวิตเปลี่ยนเลย เพราะเป็นตัวของตัวเอง
อืม ไม่เข้าใจแนะนำ
แล้วก็ของภรรยานี่ ไปชงเหนียวสุย
อืม
เอาไหม
ซึ่งลูกเปลี่ยนทุกคนเลย เห็นไหม แต่ถ้าสมมตินะสมมติมองกลับ มองลูกเหมือนอย่างที่เราทุกที หาทำยากมากเลย2ก็ยาก6ก็ยาก3ก็ยาก
แต่ว่าให้มาเจ็ดทำก่อนไหมเพราะสุขภาพไม่ค่อยดี
ไม่ใช่อันนี้อาจารย์ ให้ ความรู้เพิ่มเติมกับทีมงาน แต่ว่ามันแก้ได้ง่ายมากไง เห็นไหม มันจะกลายเป็นแก้ได้ง่ายมากเป็นแต่เพียงว่าเวลาเนี้ยเจ้าบ้านเนี่ย ไม่เคยสัมผัส
ไม่เข้าใจ
ไม่เคยดู
แต่ยังดีว่าทางนี้เป็นถ้าสมมติ
เขาดีขึ้นยัง
แก้ตามแบบปกตินะไปเส้นทางปกติไม่ได้ขึ้นไฮเวย์นะแก้นั่นนะคือที่ผ่านมาที่บอก คือคุณต้องหาบ้านคุณต้องย้ายบ้าน ต้องอยู่รวมกันแยกกันไม่ได้อะไรไม่ได้ แต่ถ้าเผื่อขึ้นไฮเวย์เป็นอีกวิชาหนึ่ง ซึ่งเป็นวิชาที่เนี่ยอาจารย์ต้องเพิ่มเติมประสบการณ์และความรู้ไม่ได้ไอ้นั่นคุณนะเป็นแต่เพียงกำลังพูดถึงว่าวิธีการที่มันจะง่ายกว่ามาก
แซกี ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าคุณไม่พร้อมที่จะย้ายก็ยังไม่ต้องย้าย
ค่ะ
แต่ถ้าย้าย
แต่คุณต้องมีดวงชะตาใหม่
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยการทำแบบนี้เป็นการแบบขึ้นลงหลุมไปแล้วขึ้นมาเกิดเป็นคนใหม่ เขาถึงเรียกแซกี
ค่ะ
เกิดขึ้นใหม่ แซกีเนี่ยมันเหมือน10 นิ้วอ่ะมีแซกี1 2 3 4 5แล้วแต่เวลาเนี้ย ดวงชะตาคุณเป็นอย่างนี้สภาพบ้านเป็นอย่างนี้แซกีที่ต้องทำลูกๆในดวงไม่ดีด้วย พอทำเสร็จปั๊บลูกดีขึ้นมา พ่อแม่ดีขึ้นหมด
เพราะลูกเหมือนจะดีแต่
จริงๆไม่ดี
อย่างนี้เดี๋ยวไปช่วยซากีเหรอ
ดวงไม่ดี
ลูกหนูคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ หนูต้องห่วงเขามากเลย
เนี่ยไปถึงหมดในโลกนี้ไปถึงหมดเนี่ยเวลาที่ทำมันคนละวิชากัน
เออ นะ
เดี๋ยวใน YouTube
ทีนี้ที่อาจารย์แนะนำคุณไม่ได้เพราะว่าคุณไม่เคยสัมผัสไง
ขึ้นคอนโด หมายถึงต้องย้ายที่ไปอยู่คอนโดหรือว่าทำสกี
แล้วแต่คุณ ขึ้นคอนโดเนี่ยถ้าไปไม่หมดก็ไม่ได้
ไม่น่า
อ๋อ
ไม่แต่ว่าอย่างน้อยพ่อกับแม่เขาไง
จะง่ายทำสกีน่าจะง่ายกว่า
ก็นี่ไงก็ได้แค่2 คนไง
มาเจ็ดกับหนูแปด
เห็นป่ะ มันไม่เหมือนกันไงอย่างแซกีนี่ไม่ไปก็ถึงหมด คนที่อยู่เมืองนอกก็ถึง
ค่ะ
เป็นแต่เพียงว่าคุณจะเอาใครก่อน
ทั้งสองคน
เอางี้นะ
ค่ะ
อาจารย์บอกชัดๆเลยนะ
ค่ะ
บ้านนี้ถึงตายเลย
อะไรฮะ
ถึงตายเลย
เพราะว่า แฟนหนูเป็นหนักค่ะ
จะ
สุขภาพไม่ค่อย
ตอนที่เขา
ติด
ดีครับ
ป่วย
เตียงจะสุขภาพไม่ดี
ก็เนี่ยบ้านเนี่ยถึงตายแล้วเวลาบทจะตายเนี่ยนะมันไม่ใช่แบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ดีๆพอรุ่งขึ้นปั๊บตายเลยนะ
บ้านสุขภาพไม่ดี
อันที่เจอมานับไม่ถ้วนแล้ว คือบังเอิญนะทิศทางมัน แล้วก็ ข้างในเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยเป็นรายละเอียดซึ่งคุณยังไม่เข้าใจแต่ อาจารย์บอกอธิบายให้คุณเข้าใจโดยภาพ
แล้วถ้าเกิดว่าให้คำแนะนำเรื่องย้ายที่อยู่เขาไว้ด้วยถ้าเขาเข้าใจมากกว่านี้
ใช่
ให้ option ไว้ด้วย
เขาอยู่บ้านหก
พิเศษหก
ซึ่งมันหายากนะแต่ว่าพิเศษหกเนี่ยเขาสองคนเขาจะได้
6 7 8
คนหนึ่ง ไม่ถ้าจะเอา personal เนี่ย
อืมก็ได้6 7
ได้6 7 6 8
6 8 โอเค
แต่ว่ามันไม่ถึงลูกไง
ก็ถ้าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่สุดตอนนี้
ไม่ย้ายบ้านลูกอยู่ได้
เออ หยุดทำแซกีก่อน
ทำแซกีก่อน
ก็อะไร
ไม่ต้องไปอยู่คอนโด
แล้วค่อยคิดเรื่อง
แล้วมันส่งไปถึง
ลูกหลานด้วย
พอมันดีขึ้นแล้วมันอาจจะไม่ต้องไปที่คอนโดก็ได้
ลูกหลานลูกที่อยู่เมืองนอก เพราะคุณลูกหลายคนเนี่ยมันไม่มีใครเป็นที่ดวงปังคนที่น่าห่วงที่สุดคือคนโต
ทำครอบครัวใหญ่
ลูกผู้ชายคนโต
ก็อย่างคุณถ้าเกิด
สามคนหนูห่วงคนโต
แต่อีก choice หนึ่งก็คือย้ายขึ้นคอนโดแล้วก็
เขาจะมี
ใช่แต่ว่าคอนโดมันได้มันจำกัดไงไม่เอาต้องอพยพทั้งหมดทุกคนมันก็จะกลายเป็นคอนโดใหญ่
ไป ใช้วิธีเช่าเอาไม่ต้องซื้อ
ใช้วิธีซักเช่าเอายังไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
อืม
แล้วก็พอมีเงินแล้วค่อยไปหาที่
แล้ว ถ้าชอบซื้อเลยก็ได้ ถ้าคุณหาได้ถูกต้องตามที่เรากำหนดไว้
ค่ะ
เราชี้ให้คุณไม่ได้ว่าที่ไหนคุณต้องไปหาเองเพราะเราไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้
อืม
เราจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีน้ำนะมันต้อง เข้าไปวัดในห้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะมีรายละเอียดแล้วคุณหาให้ได้มันอยู่ที่วาสนา
จะมีรายละเอียดให้ แล้วก็หาตามนั้น เช่าเอาไปก่อน